ครับ มาต่อกันในส่วนที่สองนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นการควบคุม เซอร์โว จากคอมพิวเตอร์โดยการใช้ จี ยู ไอ นะครับ ผมจะใช้ trackbar ในการควบคุมนะครับ สร้างโปรเจกต์ Windows Form Application นะครับ ผมจอย เอส วี Controller ตอน part ที่แล้วนะครับ เราต่อ บอร์ดควบคุมเนี่ยเข้าที่พอร์ต com สิบสี่ นะครับ ดังนั้นเราก็จะใช้พอร์ตเดียวกันนี่แหละ <coughs> เอา serial port เข้ามาวางก่อน ผมพิมพ์เอาดีกว่า ผมขี้เกียจเลื่อนหานะ serial port นะครับ สิ่งที่เราต้องได้ใช้อีกตัวก็คือ trackbar นะครับ <coughs> นี่ เพื่อความ smooth นะครับ <coughs> ผมจะเอา trackbar เนี่ย ผมจะให้ค่า trackbar เนี่ยตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งพัน นี่นะครับ <coughs> ในส่วนของ serial port นะครับ port name ก็คือ port com สิบสี่ นะครับ ส่วน baud rate อะไรพวกนี้ก็ใช้ค่า default นะครับ เก้าพันหกร้อย เนี่ย <coughs> ทีนี้ เราจะทำให้มัน ควบคุมได้ยังไง เราดูที่กล้องนะ นี่นี่นี่ น่าจะเห็นนะ <coughs> เราจะทำให้มันควบคุมได้ยังไง นี้เรามาดู อีเวนท์ที่เกิดขึ้นเมื่อมีการ อ่า drag ที่ อ่าอะไรเนี่ย ตัว control ของ trackbar นะครับ มันก็คือ อีเวนต์อ่าอะไรวะ value change หรือเปล่านะ ผม double click เลย นะครับ <coughs> เอา scroll เอาขอโทษขอโทษ <coughs> มันคือ event scroll นะ ก็คือเมื่อมีการเลื่อนนะ เราลอง กดดูก่อนนะ เนี่ยนะครับ เมื่อมีการเลื่อนนะ เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ย มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่า อ่ะ ไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อก็ con console นะ ไม่ใช่ control console dot write อ่า track bar หนึ่ง วิธีการอ้างถึง object track bar เนี่ย เราสามารถอ้างได้สอง สองแบบ ก็คืออ้างโดยชื่อตรงๆเลย หรือเราจะอ้างจาก sender object ตัว sender เนี่ยหมายถึงตัวที่ทำให้เกิด event ตัว track bar หนึ่ง scroll นะครับ เอ้ย นั่นแหละฮะ ก็คือเป็นตัวที่ทำให้เกิด event ชื่อ scroll นี่แหละ ซึ่ง event ตัวนี้มันจะเรียกใช้ method ตัวนี้ให้อัตโนมัตินะแล้วก็ส่งตัวนี้พารามิเตอร์มาสองตัวก็คือตัว event แล้วก็ตัว sender ก็คือตัวที่ทำให้เกิด event scroll ตัวนี้อ่ะผมจะลองดูหน่อยเนื่องจากว่ามันเป็น object ไง เราก็ต้อง casting ให้มันบอกว่ามันคือ track bar นะอ่า sender ตอนนี้ ไอตัว track bar sender ตัวเนี้ยมันจะหมายถึง track bar หนึ่งละ เราก็สามารถที่จะเรียกใช้ เราต้องวงเล็บให้มันหน่อย dot อ่า dot value ใช่ไหมหรือเปล่านะครับ dot value เนี่ยนะ จะพิมพ์ค่าที่ได้ ซึ่งค่า track bar ที่ผมดีไซน์เอาไว้เนี่ย ค่าน้อยสุดจะอยู่ที่ ศูนย์ มากสุดก็คือ หนึ่งพัน นั่นเอง เมื่อเราเลื่อนเราดูที่ output นะ สังเกตที่ output นะครับ เนี่ย สังเกตว่าสูงสุดก็คือ หนึ่งพัน น้อยสุด เนื่องจากว่าเราต้องการที่จะควบคุม servo motor ซึ่ง servo motor เนี่ย เรา มันต้องใช้ค่า ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแปลงค่า ศูนย์ถึง หนึ่งพัน เนี่ย ให้เป็น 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 ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ก่อน ผมไม่แน่ใจว่า C Sharp จะมีฟังก์ชันในการ mapping value mapping ค่าข้อมูลหรือเปล่า แต่ผมก็จะใช้โค้ดที่ผมเคยเขียนเอาไว้แล้ว เมื่อนานมาแล้ว โอ้ย พิกเซลอยู่ไหนเนี่ย pixel dot เจ เอส นะครับ เป็นไฟล์ JavaScript อ่า นี่นี่อืม นี่นี่ mapping value ผม copy มาเลย แล้วก็วางลงไป ปรับนิดหน่อยนะครับ จากตรงนี้เอาเป็น double ก็แล้วกัน double เขียนผิด Control C เอ้า Control V Control V สำหรับถ้าใครงงฟังก์ชันนี้นะครับ ไม่ต้องงงนะ มันคือ <coughs> มันก็คือการ อ่าพวกเปรียบเทียบพวกเศษส่วนพวกอะไรพวกเนี้ยที่เราเคยเรียนคณิตศาสตร์ตอนม สอง เนี่ยการหาพวกอ่าเปอร์เซ็นต์พวกอะไรเนี่ย คูณอะไรพวกเนี้ย นะครับก็คือการ ฟังก์ชันนี้นะจะทำการ mapping ค่าตัวเนี้ย ซึ่งอยู่ในช่วงของข้อมูลช่วงเนี้ย ให้เป็นข้อมูลช่วงเนี้ยนะครับ หมายความว่า อ่ะลองดู ผมจะใช้ตัวนี้นะครับเป็น value ใช้ตัวเนี้ยคือแทน value ตัวนี้นะครับผมก็จะใช้ map ซึ่ง map เนี่ยรับอยู่ห้าค่าใช่ไหม อ่าค่าที่หนึ่งนะเป็นค่าข้อมูล จากศูนย์นะข้อมูลจาก trackbar ศูนย์ถึง หนึ่งพัน นะครับ map เป็น ช่วงของข้อมูลช่วงศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่าเรามาดูกันว่าข้อมูลที่เราได้ มันจะแสดง ออกมาเป็นยังไง นะครับ สังเกตนะ <coughs> สังเกตว่าค่ามันไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบหรือไม่เกินช่วงศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่เนื่องจากว่ามัน return เป็น double มันจะมีเศษส่วนเข้ามาด้วย นะครับผมก็จะ casting ไอ้ฟังก์ชัน map เนี่ยให้เป็น int เป็นเลขจำนวนเต็มซะ เราก็จะได้ ค่าของตัวเลขที่เราจะต้องส่งให้กับ serial port เพื่อนำไปควบคุม servo แล้วนะครับ <coughs> นี้วิธีการส่ง ทำยังไงนะ <coughs> เราสามารถส่งได้หลายวิธี เอ้ยไม่ใช่ เราสามารถ สร้างการส่งได้หลากหลายกรณีหลายวิธีนะครับ เราอาจจะสร้าง thread ขึ้นมาหรือใช้ timer หรืออาจจะใช้ตัว trackbar event นะครับ อ่าในที่นี้ผม จะลองใช้ตัว trackbar event ก่อน ก็คือเมื่อมีการ scroll ก็คือใช้ตัวเดียวกันเลยก็คือนี่แหละ scroll อ่าคอมเมนต์ตัวนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ช่วง การสร้างข้อมูลตัวนี้มา เราได้ข้อมูลแล้วเราก็จะส่ง ส่งไปทาง serial port ครับแต่ก่อนอื่นนะเราต้อง อก่อนที่เราจะใช้งาน serial port ได้เนี่ย เมื่อเรากำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆให้ serial port ได้แล้ว สิ่งสำคัญเลยก็คือการเปิดใช้งาน port นะครับ serial port หนึ่ง open หน่อยนะฮะ เปิดใช้งาน port แล้ว port ก็พร้อมที่จะใช้งานในการรับหรือส่งละ แล้วก็จะใช้ serial port dot write โดยปกติ dot write เนี่ยก็จะส่งข้อมูลที่เราอยากจะส่งเข้าไป แต่ผมต้องการที่จะ ส่งไอตัว new line ไปด้วย ผมก็จะใช้ write line เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องแบบ ใส่ backslash n ทีหลังอีกนะครับ ผมจะส่งตัว wall เข้าไป เนื่องจากว่า write line เนี่ยมันรับ string ใช่ไหม string เนี่ย เราก็ต้องแปลงไอตัว wall ให้เป็น string อาจจะเป็น dot to string หรือว่าเอามาบวกเข้ากับ string นะครับ แล้วก็จะได้ข้อมูลที่เป็น string เลย ถึงตรงนี้นะครับ ดู ดูที่กล้องนะครับ มันน่าจะเปลี่ยน มันน่าจะหมุนละ แต่ผมขอเปิดกล้องขึ้นมาเก็บภาพหน่อย ทีนี้ผมจะลองรันโปรแกรมนะครับ ลองรันโปรแกรมแล้วก็ จะลองหมุนดูนะครับ นะครับ หมุนแล้วนะครับ เห็นไหม สังเกตนะ สังเกตว่า เราเราเลื่อนอะไรด้วยความเร็วเท่าไหร่ มันก็จะเร็วตามหรือว่ามัน คือทุกอย่าง เราสามารถควบคุมได้ด้วยการเลื่อน trackbar ตรงนี้นะครับ จะเลื่อนช้าเลื่อนเร็วก็ นี่แหละ กล้องมันก็จะหมุนตาม ทีนี้ <coughs> สิ่งที่เราจะต้องปรับหน่อยนะครับ ก็คือเรื่องของความ smooth ในการ หมุนนะครับ <coughs> ซึ่งก็จะมีแนวคิด เล็กๆน้อยๆเพิ่มเข้ามาอีกนะ เดี๋ยว เอาเป็นว่า จะเป็นเทคนิคใน part ที่สามก็แล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ